สวัสดีจ้าวันนี้ป้าหนึ่งจะมาแกะสูตรเมนูฮิตยอดขายปังในช่วงนี้ มีทั้งเมนูโอวัลตินมอคค่าหนึบครันชี่ที่มีรสชาตินัวมอลต์อร่อยไม่ขม ตามมาด้วยเมนูโอวัลตินหนึบครันชี่และโอวัลตินลาวาครันชี่ที่เอาไว้ดิปกับอะไรก็อร่อย นอกจากอร่อยแล้วยังทำง่ายขายดีกำไรเยอะ ท้ายคลิปป้ามีคำนวณต้นทุนให้เหมือนเดิมนะ มาดูเมนูที่ 1 เลยค่ะ โอวัลตินมอคค่าหนึบครันชี่ วัตถุดิบตัวแรกนี่เลยค่ะ โอวัลตินสูตร 3 สูตรนี้เขาจะมีผงโกโก้เข้มข้นกว่าสูตรอื่นๆ วิธีการทำโอวัลตินหนึบตวงโอวัลตินสูตร 3 มา 30 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะพูนๆเอาให้พูนแบบนี้เลยนะจ๊ะ นำโอวัลตินสูตร 3 3 ช้อนโต๊ะพูนหรือ 30 กรัมใส่ลงไปในแก้วชง ตามด้วยนมข้นจืด 10 ml และนมข้นหวาน 30 ml ขูดขูดเอานมข้นหวานที่ติดอยู่ด้านในแก้วออกมาด้วยนะจ๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ถ้าใครมีตะกร้อเล็กๆแบบที่ป้าใช้อยู่นี้ ให้เอามาใช้งานนะคะ จะคนส่วนผสมได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าไม่มีใช้ช้อนชงธรรมดาก็ได้จ้า เมื่อเข้ากันดีแล้วโอวัลตินหนึบของเราก็จะดูเข้มข้นเป็นเงาสวยน่ากินแบบนี้เลยนะ พักโอวัลตินหนึบไว้ก่อน การชงโอวัลตินมอคค่าใช้โอวัลตินสูตร 3 10 กรัม หรือ 1 ช้อนโต๊ะพูนใส่ลงไปในแก้วชง ตามด้วยกาแฟผง 4 กรัม หรือ 2 ช้อนชาพูน นมข้นจืด 30 ml นมข้นหวาน 50 ml น้ำร้อน 75 ml คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตัวโอวัลตินมอคค่าสูตรนี้นะคะ จะเข้มข้น มีรสชาตินัวมอลต์อร่อยไม่ขม รับรองว่าต้องถูกใจคนรักโอวัลตินที่ต้องการคาเฟอีนจากกาแฟ ในการเสิร์ฟป้าจะใช้แก้วขนาด 22 ออนซ์นะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้ว จากนั้นเทตัวโอวัลตินมอคค่าลงไป ใส่น้ำแข็งเพิ่มลงไปเล็กน้อย นำโอวัลตินหนึบที่เตรียมไว้มาราดลงไปด้านบนให้ฉ่ำๆเลยนะ เมนูนี้ป้าหนึ่งขอการันตีว่านัวอร่อยแล้วก็ทานง่ายมาก พูดไปพูดมาป้าก็ชักจะหิวอีกแล้วนะคะเนี่ย ตอนเทโอวัลตินหนึบอย่าลืมขูดขูดเอาโอวัลตินหนึบด้านในออกมาให้หมดนะเสียดายของ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความอร่อยแบบขั้นสุดด้วยโอวัลตินท็อปปิ้งเฟรกตัวนี้ค่ะ รสชาติของเขาเนี่ยจะหวานมันกรุบกรอบอร่อยมาก ตักโอวัลตินท็อปปิ้งเฟรกขึ้นมาให้พูนๆช้อนแบบนี้เลยนะคะสำหรับเครื่องดื่มขนาดแก้ว 22 ออนซ์ 1 แก้ว จะใส่โอวัลตินท็อปปิ้งเฟรก 1 ช้อนโต๊ะพูนๆหรือ 2 ช้อนโต๊ะพูนๆก็ได้แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ โอ้โห พอโรยโอวัลตินท็อปปิ้งเฟลคลงไปแล้วดูน่ากินขึ้นอีก 10 เท่าเลยนะเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูที่ 1 ไปต่อที่เมนูที่ 2 โอวัลตินหนึบครันชี่ ใช้โอวัลตินสูตร 3 30 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะพูนๆ นมข้นจืด 10 ml นมข้นหวาน 30 ml คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วพักไว้ก่อน นำโอวัลตินสูตร 3 20 กรัม หรือ 2 ช้อนโต๊ะพูนใส่ลงไปในแก้วชง น้ำตาลทราย 4 กรัม หรือ 1 ช้อนชา นมข้นจืด 30 ml นมข้นหวาน 20 ml น้ำร้อน 90 ml คนให้เข้ากัน ถ้าใครติดหวานสามารถเติมน้ำตาลทรายหรือนมข้นหวานเพิ่มลงไปได้นะจ๊ะ หลังจากเข้ากันดีแล้วนำแก้วขนาด 22 ออนซ์มาใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้ว เทโอวัลตินที่ชงไว้ลงไป ใส่น้ำแข็งเพิ่มเล็กน้อย แล้วก็ราดด้วยโอวัลตินผสมนมข้นหวานและนมข้นจืดที่เตรียมไว้ฉ่ำๆเลยจ้า ของดีของอร่อยอย่าลืมขูดออกมาให้หมดนะ ด้านบนตบท้ายด้วยโอวัลตินท็อปปิ้งเฟลก 1-2 ช้อนโต๊ะพูนๆเหมือนเดิม โบ๊ะเข้าให้ ถ้าใครเปิดร้านขายน้ำแบบนี้แล้วลูกค้าติดใจในรสชาติของโอวัลตินท็อปปิ้งเฟลกเราสามารถขายเพิ่มได้นะคะ เช่นถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มจากปกติก็คิดราคาช้อนละ 5 บาทอะไรแบบนี้ ต่อที่เมนูโอวัลตินลาวาครันชี่ทำง่ายแบบสุดๆแต่อร่อยมาก ใช้โอวัลตินสูตร 3 30 กรัม หรือ 3 ช้อนโต๊ะพูนๆ นมข้นจืด 10 ml และนมข้นหวาน 30 ml จ้า คนคนคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ถ้าใครจะทำขายต้องการทำทีเดียวเยอะๆ สามารถคูณสูตรเพิ่มได้เลยนะคะ อย่างเช่นต้องการทำมากกว่านี้ 10 เท่า ก็ให้เอาวัตถุดิบทุกอย่างในสูตรคูณด้วย 10 อ่ะ นี่ส่วนผสมเข้ากันแล้ว จัดการเทใส่ภาชนะที่ต้องการได้เลยค่ะ เยิ้มๆ ฉ่ำๆ ยั่วๆ เห็นแล้วอยากจะกินตอนนี้เลยค่ะ แต่ช้าก่อนยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการ สุดท้ายนะ ให้จัดการนำโอวัลตินท็อปปิ้งเฟกสัก 1 ช้อนโต๊ะพูนๆโรยลงไปด้านบน เมื่อไหร่จะกินค่อยโรยนะคะ นี่คือหน้าตาของโอวัลตินลาวาครันชี่ อร่อยฟิน dip กับอะไรก็อร่อย โอวัลตินลาวาครันชี่เนี่ยป้าว่าเอาไปวางขายคู่กับพวกขนมปังปิ้ง หรือปาท่องโก๋แบบนี้ก็น่าสนใจน่าจะขายดีนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ 3 เมนูจากโอวัลตินทำแค่นี้เองค่ะ เราก็ได้เมนูอร่อยทำง่ายขายดีกำไรเยอะจากโอวัลตินแล้ว แค่เลือกเอาวัตถุดิบดีๆ มีคุณภาพอย่างโอวัลตินมาใช้งานรับรองอร่อยชัวร์ 100%ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบโอวัลตินมอคค่าหนึบครันชี่จะอยู่ที่ 30 บาท 88 สตางค์ต่อแก้ว ต้นทุนวัตถุดิบโอวัลตินหนึบครันชี่จะอยู่ที่ 24 บาท 88 สตางค์ต่อแก้ว ส่วนต้นทุนวัตถุดิบโอวัลตินลาวาครันชี่จะอยู่ที่ 12 บาท 48 สตางค์ต่อสูตร ในส่วนของเครื่องดื่มสามารถขายได้ในราคาแก้วละ 55 ถึง 65 บาท ขึ้นกับแหล่งที่ขายนะคะ ส่วนตัวโอวัลตินลาวาครันชี่สามารถขายเป็นเซตได้ในราคาเซตละ 25-30 บาท ขึ้นกับแหล่งที่ขายเช่นเดียวกัน เชื่อป้าเถอะค่ะว่าถ้าเราเลือกขายสินค้าที่วัตถุดิบดี มีคุณภาพอย่างโอวัลตินเนี่ย ยังไงก็ขายดีลูกค้าติดใจกำไรเยอะ สามารถดูสูตรเมนูโอวัลตินขายดีรายได้หลักแสนได้ที่ LINE โอวัลตินช็อป ถ้าใครสะดวกสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยก็ได้ หรือจะคลิกลิงก์ในคอมเมนต์ก็ได้นะ เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ ตามไปดูสูตรอร่อยๆกันเยอะๆนะจ๊ะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า